บอยปกรณ์อวยพรวันเกิดน้องวันใหม่ อายุครบ สิบ ขวบ ผมดีใจที่มีคุณ นับว่าเป็นน้องรักของบ้านเลยทีเดียวจ้า สำหรับน้องวันใหม่ น้องสาวสุดที่รักของบอยปกรณ์ หากใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวก็จะได้เห็นว่าทั้งสองคนมีความสนิทสนมกันมากๆ และที่สำคัญน้องวันใหม่ยิ่งโตก็ยิ่งแสบ ส่วนเฮียบอยก็ห่วงน้องยิ่งกว่าอะไรดีล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมก็เป็นวันเกิดของน้องวันใหม่ โดยเฮียบอยก็ไม่พลาดที่จะมอบเค้กวันเกิดให้ พร้อมทั้งภาพตอนเด็กของน้องวันใหม่ระบุว่า คุณวันใหม่ สิบ ขวบ แฮชแท็กผมดีใจที่มีคุณ ในเวลาต่อมาก็มีเพื่อนในวงการรวมถึง เอฟ ซี ของน้องวันใหม่ ที่เข้ามาร่วม happy birthday กันอย่างล้นหลาม ทางเราก็ขออวยพรให้น้องวันใหม่เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของทั้งสามเฮียตลอดไปนะคะ